ทุกคนช่วงนี้ Diablo จะมาเยอะหน่อยนะ ตอนนี้มีสองเม็ดเนาะวันนี้ผมน่าจะลงคลิปสองเม็ดนะครับ แล้ววันถัดไปน่าจะเจอห้าเม็ดแล้ว ตอนนี้สามเม็ดกับสี่เม็ดไม่มีมานะ แต่ว่าไม่น่าทันละ เพราะว่าผมน่าจะลงห้าเม็ดต่อนะครับ แต่ว่าคลิปหน้าน่าจะดูก่อน ผมน่าจะลงคันใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะลง จี ที อาร์ ห้าเม็ดด้วยเนาะ แล้วก็จะมี Diablo ห้าเม็ดนะครับ Diablo ห้าเม็ดประมาณสักคลิปถึงสองคลิป ผมวางแผนไว้แล้ว ส่วนคันใหม่จะมีด้วยนะครับสำหรับรีวิวของตัวตัว โฟร์ ซี นะ โฟร์ ซี Romeo นะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยมีนะครับ มีผมเอามาให้ด้วยศูนย์เม็ดศูนย์เม็ดไปจนถึงสองเม็ดนะครับ เป็นไง โอ้โห คือผมอัดมาก คือไม่ใช่อะไรแบบพี่ๆน่ารักกันมากแบบมาให้ทักมาให้ยืมรหัสกันทุกคนเลย ขอบคุณมากนะครับ นี่รหัสน้องกายก็ให้ยืมมา ทุกคนให้ยืมหมดเลย ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ให้ผมยืมรหัสเล่นรีวิวรถพวกนี้เนาะ เพราะว่าก่อนว่าผมก็คงไม่ได้เติมทุกคัน แล้วก็คงไม่เติมเยอะขนาดนั้น เพราะว่าผมเองนะ ไม่ค่อยมีเวลาจะเล่นด้วยนะครับ
私の華麗なオーバー
ผมก็รีวิวตามตรงตามธรรมชาติที่ผมเล่นนะเออผมเล่นได้เท่าไหร่ผมก็รีวิวได้เท่านั้น ก็ลองดู performance ผมแล้วกัน <laughs> แต่คันหน้าแม่งตึงกว่าทุกคนเก้าหกแปด
流れ星
คันหน้าเนี่ย ผมยังตามไม่ทันเลย ครั้งนี้น่าจะได้แล้วข้างหน้าเนี่ย ถ้าเขาพลาดนะ ผมฮึบ โอ้โห ยังอะยังไม่พลาดอีกว่ะเฮ้ยแต่เขาลายดิฟเขานี่มากเลยนะ นักแข่งจัด <laughs>
ごめんね、勝っちゃった。
มาดิวะ ดูดิลายดิฟเขาแบบโคตรสวยอะเขาไม่ยอมผมเลยนะ จริงเขาไม่ยอมผมเลยนะ ดูดิ มาจากไหนวะ มันปาดผมระยะยาวเลยเอ้ยแล้วข้างหลังมาไงเนี่ย เอ สิบห้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทุกคนผมกำลังมันกับคันนี้กำลังตึงเลย
はこっちに傾いてるの。
เฮ้ยผมไม่ทันนะเนี่ย ผมโดนละ เก้าหกสี่ ข้างหน้าน่าจะมีเม็ดนะทุกคน น่าจะ สามสี่ เม็ดปะ คือผมไม่ทันเลยอะดูดิ หรือว่าเขาดิฟเขาดิฟสวยมากเลย ผม ไม่ไหวกับเขาเลยนะจริง
スリップストリームの神
เขาตึงจัด
アイオロスなり。
เอ้าเฮ้ย ไม่ไหวกับคันหน้าว่ะ คันหน้าแม่งตึงจัด ถ้วยร้อยสี่สิบสี่ครับ เค ผมได้ถ้วยก็ยังดีวะ น้องกายพี่เอาถ้วยมาฝาก คันหน้าแม่งตึงจัดบวกสามครับ โอ้โหห้าเมตรไอบอลเอ้ย ก็ว่าตามไม่ทันสักที